ถ่ายตอนร้อนเลยถ่ายตอนร้อน เอาถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวดูก่อน
ขอแบบเท่ๆ
อ้าวไม่ทำอะไรล่ะ
ไม่นั่งไม่นั่งอย่างเดียวดิ
นี่แหละเสียสุดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะผู้ชายจะแบบว่านั่งมีชักเยอะหน่อย
นี่ไงซ้อมได้เป็นเลย
ดูแลอ้อมด้วยนะ
ซ้อมได้เก่งจับไอ้ได้เลย นี่จะจับอย่างเดียวเลย
ลุกลุก
ไม่ได้ ตักไปตักไป
แบบนี้ใช่ไหมผู้หญิงจะแบบทำอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำอะไรสักอย่างทำอะไรอ่ะ
ก็มาอย่างนี้แล้วก็โอบโอบเขาแล้วทำไมไม่ให้ แต่มือเราต้องแบบ
นี่คือประธานสี นี่คือประธานสีนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ
มันไม่ใช่ครับคนละคนเดียวกับในโรงเรียนครับ
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกัน
ไม่จริง
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมสุรัตน์โซแสงรู้กันอยู่ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะครับอืมเกิดวันที่สี่เดือนมีนานะครับอืมมีนานี้แล้วนะครับวันเกิดผมอืมจบแล้วอย่าลืมกันนะครับ รักเพื่อนทุกคน ที่ได้เรียนโรงเรียนนี้ก็ดีใจครับอืม ดีใจหลายอย่างครับ ซึ้งหลายอย่างเสียใจก็หลายอย่างครับอืม แต่ก็ยังภาคภูมิใจครับที่ได้เรียนโรงเรียนนี้และได้เจอเพื่อนๆทุกคนจบไปก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับขอบคุณครับ
คือนิก คงแปลกใจที่ผมมาคุยในวันนี้ใช่ป่ะอ่า ผมมีความรู้สึกว่ากับอยู่โรงเรียนนี้มัน ก็มีความสุขบ้าง ก็เครียดบ้าง แต่ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าโรงเรียนนี้มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด และ มันก็เป็น คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่โรงเรียนนี้ เพราะจบแล้วที่โรงเรียนนี้พอกันที กับปัญหาที่ผ่านๆมา
รักรักเพื่อนรักเพื่อน
และกับเพื่อนทุกคนที่ผมรู้จักมา ก็มีความสุขดีแล้วก็ร่วมมือกัน กับอุปสรรคที่ผ่านๆมา แต่ถ้า เพื่อนทุกคน ได้ดูซีดีคงจะมีความรู้สึกอย่างที่ผมคิด รักเพื่อนทุกคนและ ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ ครับจบแล้วครับ บ๊ายบาย รักทุกคน
อนันต์มีแก้ว ชื่อเล่นชื่อตั้ม ความรู้สึกที่ เรียนที่โรงเรียนนี้ก็ เรียนมาหลายปีครับหกเจ็ดปี รู้สึกเบื่อมากเลย เหนื่อยครับ เหนื่อยจริง
ในเป่าบุหรี่น่ะ
ๆกินบุหรี่ครับเครียดแดกเหล้าทุกวันเลย ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนก็ รักบ้างเกลียดบ้างครับ โดยเฉพาะไอ้อ้วนครับผมโคตรเกลียดแม่งเลย
ชื่อวานนะครับ ชื่อปาวานครับ
เพื่อนๆเขาชอบล้อว่าชื่อปาวาน นิสัยแบบ ไม่ค่อยดีครับอย่างที่อย่างที่บอกครับ
ถ้าแม่ได้ดูซีดีนี้ก็คง
ก็คงคงสำนึกอะครับ
ก็
มาครับ
เพราะว่าให้แม่รู้ว่า
ครับ
เอา
เที่ยวเที่ยวเตะ เรียนกันไม่ค่อยเรียนครับ นิสัยไม่ค่อยไม่ค่อยดีครับ แต่ทำตัวแบบว่า <laughs> เหมือนดี
เอาละเอาละ
โคตรยาว
เรื่องมันเศร้าครับพูดแล้ว
ตัวเองอะตัวเองอะแล้วตัวเอง
ส่วนผมอะดีทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี เสียอย่างเดียวไม่ค่อยมาเรียน เพื่อนทุกคนนะรักเพื่อนทุกคน หวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกัน ลาก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เอกภพพึ่งโพทองนะครับชื่อเล่นเอกแต่เพื่อนเรียกฉีครับ ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เรียนที่นี่นะครับ ก็ประทับใจเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ หลายๆอย่างของที่วิทยาลัยการอาชีพนวมินทร์แห่งนี้นะครับ ก็จบที่นี่ก็ไปสมัครไว้สามที่ครับคลองหก ลาดกระบังนนท์แต่ก็อยากได้ลาดกระบังมากกว่าครับก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ มีที่เรียนแล้วนะครับขอบคุณครับ
ผมนายปิติกฤตลักษณ์ครับ ชื่อเล่นชื่อโอมฮะ
กล้องเมื่อกี้
ก็ ก็ครั้งแรกที่มาเรียนที่วิไลนี้ก็มาเรียนสาขาโทรคม เรียนปวชสามปีครับ แล้วก็มาเปลี่ยนใจเข้าปวส เรียนอิเล็กทรอนิกส์ ก็เลยได้มาเจอกับเพื่อนๆ ก็ดีครับ เพราะว่าก็รู้สึกอบอุ่น ก็ไม่เคยไม่เคยเรียนกับเพื่อนๆแล้วสนุกแบบนี้มาตั้งแต่ได้เข้าโรงเรียนมานะครับ ก็ดีใจที่ได้เรียนด้วยกันทำงานด้วยกัน ก็คิดว่าไม่รู้ว่าจบไปไปต่อมหาลัยจะได้เจอเพื่อนๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณอาจารย์ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ขอบคุณโรงเรียน ขอบคุณวิไลที่นี่แห่งนี้นะครับ ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน
สุดท้ายขอบคุณที่รักกัน
แล้วก็ ตอนนี้ก็ไปสอบติดที่มหาลัยบูรพานะครับ ที่บางแสนคณะ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็เรียนอีกประมาณสองปีครึ่งก็คงจะจบ ก็คิดว่าถ้าถึงเวลาถึงเวลานั้นถึงเวลารับปริญญาก็ถ้าเกิดเพื่อนๆว่างก็ไปเฮกันได้ที่นู่นนะครับ จบแน่ๆครับ แล้วก็ คงต้องไปอยู่ที่นู่นแหละครับ คงไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่ายังไงก็พยายามจะกลับมาที่นี่บ่อยๆ มาหาเพื่อนๆมาแวะเวียนมาหา ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง ครับผม ขอบคุณครับ
จะถามอะไรผมเหรอครับ สวัสดีครับ ก็ผมวุฒินันท์นาฮิมครับ ก็ความรู้สึกในตอนนี้นะฮะที่ได้จบแล้วปวส ก็ เหมือนจะดีใจครับ แต่ว่ายังไงก็ คิดว่าได้ฝากอะไรไว้กับที่นี่หลายๆอย่างนะครับก็ภูมิใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆทุกคนครับ รักกันมากรักกันเกาะเหนียวแน่นหนึบเลยครับ แล้วก็เป็นห่วงเป็นห่วงคนอื่นนะตอนนี้นะเพราะว่าตัวผมเองนั้น ประสบความสำเร็จแล้ว เข้าได้นะครับ ในสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่ว่าเพื่อนๆยังหลายๆคนยัง ต้องลุ้นอยู่ครับช่วงนี้อยู่ระหว่างลุ้นอยู่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันสู้ๆสำหรับตัวผมเองนะไปต่อที่นึกก่อนนึกก่อน ที่มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าธนบุรีบางมดนั่นเองครับ ก็อีกสองปีไม่แน่อาจจะเจอกัน ก็อย่าลืมนึกถึงเพื่อนคนนี้แล้วกันนะครับ